สวัสดีค่ะ วันนี้ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ มาเป็นพี่เลี้ยงให้น้องเพชรโดยการ เอาป้ายพัดให้น้องเพชรนะคะ จะได้หลับสบาย ตอนนี้เพชรก็หลับยาวนะ น่าจะเกือบ 15 นาทีแล้วค่ะ ก็หลับยาว
หลับอยู่ครับผมก็นอนหลับ
แม่
พักผ่อนได้บ้างครับ ที่พอมีแรงก่อน นานๆนะลูก จะได้มีแรง หลับครับผม หลับแล้ว
ถ่ายไหมคุณพี่ พาน้องไปถ่ายไหม มาดูช้างนอนนะคะ นอนจริง
หลับไหม
อุ้ยดูปากดิ ดูอ้าปาก หลับจริงอะเนี่ย
ดูได้โอเค มีที่ไหนลูกเพชร มีท่านรองมาให้ มีท่านรองมาวีให้หาชมยากนะแม่โบ
ฮะ
ไม่มีแล้วภาพนี้
อืมเฮ้ย
นิ่งก่อนเพชรนิ่งก่อน
โอ้ โอ้ตื่นแล้วโอ้ แม่ตื่นแล้วโอ้ แม่ตื่นแล้วครับโอ้ ตื่นแล้วปีแล้วขึ้นเลยนะโอ้โหขึ้นเลยแล้วก็จะกินเลย ตื่นแล้วก็กินเลย <laughs> เย้ช้างตื่นแล้ว โอ้นอน นอนเอาแรงนะแล้วก็ตื่นแล้วก็กินเลยค่ะ ตอนนี้โอ้โห <laughs> ช้างตื่นแล้วใช่ไหมลูกโอ้ดีใจช้างตื่นแล้ว <laughs> ช้างตื่นแล้ว มากินเลย
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยแม่โบท่านรองผู้ว่ามา
มาทุกวันนะเนี่ย มาทุกวัน
ยังไงด้วยนะครับ
มาทุกวันเนี่ยโอ้ ป้อนเลยป้อนเลยคนลุกป้อนอาหารมีแรงแล้วมีแรงแล้ว
มาอยู่เป็นเพื่อนน้องกันลูก
ตอนนี้มีแรงแล้วโอ้
นะเดี๋ยวก่อน
ตื่นแล้วช้างตื่น
ลงไปก่อนก็ได้ เราสัมผัสได้นะแม่ๆครับผมถ้าไม่กลัวก็จะเป็นภาพที่อย่างนี้น่ารัก ถ้าไม่ถอยหน้าถอยหลังเพชรก็ตกใจ เพชรก็ตกใจเหมือนกัน ถ้าไม่กลัวจะออกภาพนี้ ครับผม
โอ้ยดูดู
แน่นอน
น้องโชว์ น้องโชว์ โอ้ดูผู้คนโอ้ลุงเพชรแล้วตอนนี้ลุงเพชรแล้วนะคะเอ๊ ตื่นแล้วตื่นแล้ว แม่ป้อนได้เลยนะครับผมกินอิ่มผมจะไปนอนโชว์ต่อนะครับรีบป้อนเลยนะครับรีบป้อนเลยนะครับ โอ้ตะกร้าหล่น คนเยอะมากเลยนะคะเนี่ยเริ่มยิ่งดึกยิ่งคนเยอะ นี่เพชรโชว์ขาที่5ออกมาแล้วนะคะนอนอิ่มโชว์เลย โอ้ หิวหิวหิวนอนอิ่มแล้วหิว ผมน่ารักไหมครับ น่ารักจังเลยดู
ครับขอบคุณนะ
เฮ้ยไหนพี่ปิ้นอ่ะ เธอยืนไว้ก่อน เอาไปไม่ได้ค่ะ เขาชื่อน้องเพชรครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ เพชรตื่นแล้วก็มัมมัมกู๊ดบอยเลย มัมมัมกู๊ดบอยเลยตอนนี้